กินเข้าไปนะ
จ้ากินอยู่ค่ะ มันก็เยอะอยู่เนาะ อืม กินค่ะ อร่อย อร่อยมาก
โอ้โหตัวเล็ก
ใหญ่ค่ะ เขาไม่เรียกเล็กหรอกเนี่ย เขาเรียกตัวใหญ่
นี่ตัวเล็ก
เรียกคุณยายกินด้วยสิเนี่ย
ตัวเล็ก
มะเขือไหมคะมะเขือต้มไหมคะดูสิ
ไม่กินให้หรอก ยายชวดไม่กินให้หรอก
<laughs> ยายทวดไม่กินให้หรอก
เอา
จ๋า
ใครซื้อมา
แม่
โอ้โหจะแตนประกันนะ เข้า
แม่ซื้อมาไว้ให้หนูไง
โอเค
ไปเอามา
เอาไปมาก่อน โอ้โหไปเลย
ย่าแตนย่าแตนมากินข้าวหน่อยย่าแตน ย่าแตนกับอะไรย่าแตน
ย่าแตน
จ๋า
กินดีดี
แม่
โอ้โหจะแตนแก่นะ
จ้ะ
พี่แตนจะให้หนูหน่อยค่ะ
ไหนลูก
นี่ นี่นิดนึงอ่ะ
นิดนึงเหรอคะ เอานิดเดียวเองเหรอคะ
อันนี้เดียวที่สีชมพูด้วย
ไหนสีชมพูใช่สีอะไรลูก
ไม่สีอันนี้
นี่สีชมพูอ๋อไม่ได้กินสีชมพูอ่ะ
ที่เอาวันนี้อ่ะ
อืม โอ้โหน่าอร่อยจังเลย
จังเลย
น้องเพชรเอาไหมคะเอาสีอะไรลูกเพชรเอาสีเขียว
โอ้โหอร่อยจังเลย
เหรอ
มีรสชาติ
มีรสชาติ ชาติเป็นอย่างไร
มีชอบ
เอาไหมลูกไม่เอาเหรอ น้องเพชรไม่เอาเพชรไม่กิน
เอ๊ะจะไปกินแล้ว
นอนอีกเนี่ยอ้าวคล้ายสินใส่นอน นอนอีกคนละมัน6 ทุ่มคนละมัน
น่ารักของเก
มันมีไส้ด้วยเหรอลูก
มีไส้
มีไส้ด้วย ไส้ถั่วแดงไส้อะไร
แดง โอ๊ย
อะไรอะคะ
มันเปรี้ยวที่นั่น
มันเปรี้ยวมะเขือมันเปรี้ยวสิเอา